สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ดูแปลกตาไหมเอ๊ะแม่แหม่มอยู่ที่ไหน ตอนนี้แม่แหม่มอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำไมเหมือนว่าผิวหน้าแม่แหม่มเนี่ยมันดีขึ้น ไปทำอะไรทำยังไงใช้อะไรหรอทำไมผิวหน้าดีขึ้น คือจะบอกแบบนี้ค่ะ แค่เรานะคะเนี่ยค่ะ ล้างหน้าให้ถูกวิธี แค่ล้างหน้าให้ถูกวิธีผิวเราก็จะดีขึ้นเองค่ะ แม่แหม่มล้างหน้าให้ถูกวิธีแล้วก็ทำกัวซาในการนวดนะคะ เป็นหินกัวซาค่ะ แล้วก็ทาครีมเดี๋ยวมาบอกกันก่อนอื่นเลยวิธีล้างหน้านะคะ นี่แม่แหม่มจะใช้เน็ตตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้โฟมล้างหน้านะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยโฟมล้างหน้าฟึบแบบนี้นะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตีฟอง ตีฟองเลยค่ะ ตีฟอง เราต้องล้างหน้าให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ล้างด้วยความนุ่มนวลค่ะ ผิวหน้าเราจะดีขึ้นเองแน่นอนดูค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยแม่แหม่มจะหน้าดำกว่านี้เนาะ มีตกกะเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่แหม่มกินมะเขือเทศทุกวันค่ะ จะเป็นมะเขือเทศสดก็ได้ หรือน้ำมะเขือเทศก็ได้ หรือมะเขือเทศที่เราปรุงในอาหารก็ได้หมดนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นฟองไหมโอ้โหฟองเยอะแบบนี้เลยนะ ฟองเยอะแบบนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะดึงขึ้นมาแบบนี้ อู้นี่ค่ะ ดูนะ ฟองเราต้องใช้ฟองเยอะแบบนี้เลยนี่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 ค่ะ แล้วนี่ค่ะ ใส่ไปที่หน้าแบบนี้ แล้วก็อย่าเอามือไม่ใช่เอามือถูผิวหน้านะ เอามือแค่ดัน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 นี่ค่ะแม่แหม่มก็ล้างให้ดูเลยแบบนี้ถูไปที่หน้า แล้วก็ดันแบบนี้ดันดันนี่ เดี๋ยวเขาก็จะไปทำความสะอาดที่รูขุมขนเองอย่างนี้จึ๊กจึ๊กนี่เห็นไหมหนุบหนุบจึ๊กจึ๊กแค่นี้เสร็จปุ๊บแม่แหม่มเนี่ย อันนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งฝักบัวอันนี้ทำไมรู้ไหมคะมีสำหรับฝอยละเอียดสำหรับล้างหน้าโดยเฉพาะฝอยจะละเอียดมาก ถ้าล้างผิวตัวก็ปรับระดับกลาง ถ้าสระผมก็แบบว่าน้ำจะพุ่งแรงใส่หนังหัวแบบล้างสะอาดโอเค แม่แหม่มปรับสำหรับล้างหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆดูฝอยนะ นี่ค่ะฝอยละเอียดแบบนี้เลย ฝอยละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็ล้างไปเลย เนี่ยค่ะไม่ต้องใช้มือล้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะถ้าสมมติว่าหมายถึงตอนที่เราอาบน้ำเย็นเราล้างหน้าตอนเย็นเราสามารถอาบในห้องน้ำได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำเราก็ใช้มือวัก วักวักวักอย่างนี้ได้แต่อย่าไปถูหน้าแรงแต่นี่คืออันเนี้ยแม่แหม่มใส่เสื้อเพราะว่ากลัวว่ากันโป๊ เวลาเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็ทำแค่นี้ เพราะว่า ฝอยน้ำอันนี้ค่ะเล็กมากเล็กจนแบบว่าเข้าไปในรูแบบว่าทำความสะอาดได้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแม่แบบล้างหน้าแล้ว ดูนะคะล้างหน้าแล้ว นี่ค่ะผิวหน้าอ่ะเราล้างหน้าเสร็จแล้ว เวลาเช็ดผ้าขนหนูสำคัญมากไม่ใช่แบบว่าปากปากปากแรงๆแบบนี้ไม่ได้เช็ดแค่นี้พอค่ะ เช็ดแค่นี้พอนะ นี่ แค่ซับซับ อย่างนี้นะคะและปกติเนี่ยผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้าแม่แหม่มจะใช้ผืนสีขาวเล็กๆแม่แหม่มซักทุกวันค่ะใช้แค่ ครั้งเดียวแล้วก็ซักเลยเพราะว่ามันเป็นผืนเล็กที่บ้านแม่แหม่มอะค่ะซักผ้าทุกวันอยู่แล้วโอเคนี่คือการล้างหน้าแบบถูกวิธีนะคะแค่เพื่อนๆทำเท่านี้ผิวเพื่อนๆจะดีขึ้นจริงๆค่ะ ทาครีมไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ทาครีมนะคะครีมอะไรก็ได้ จะถูกจะแพงก็ได้นะคะทาได้หมด ขอให้มันปลอดภัยนะคะ หมายถึงมีอย.มีการผลิตที่มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แหม่มใส่เสื้อคลุมเพราะว่าอากาศเริ่มหนาว โอเคอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะกัวซานะนี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นศาสตร์ของคนจีนนะคะ ก็ทำที่หน้าก่อนแบบนี้นะคะทำที่ หน้าผากก่อนเลยค่ะทำที่หน้าผากแบบนี้นะ เดี๋ยวจะบอกให้จบในคลิปเดียวเลยทำอะไรบ้างทำแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็นวดแบบนี้1 2 3 4ทำทั้งหมด10 ครั้ง5 6 7 8 9 10ขึ้นมามุมปากไปนี่ค่ะหู ทำแบบนี้10 ครั้งเนี่ยเพื่อนๆค่ะคนที่หน้าบวมตื่นเช้ามาแล้วหน้าบวมทำแบบนี้หน้าหายบวมด้วยนะ5 6 7 8 9 10ไม่ต้องแรงมากนะไม่ใช่แรงแบบโอ้โหแรงจนอย่างนี้ไม่ใช่ เนี่ยค่ะนี่ก็ลงให้ดูว่านี่คือแรงมือปกตินะที่ลง นี่ค่ะท่านี้ก็เนี่ยปลายจมูกแบบนี้ นี่ค่ะเห็นไหมทำอย่างเงี้ยไป10ครั้ง นี่ค่ะทำไป10ครั้งนี่ ท่านี้ขอบตาก็ทำไป10ครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำไปแบบนี้ใช่ไหมต่อมาหัวคิ้ว 1 2เนี่ยอ่ะ3อ่ะ4 5 6อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งทำ3ครั้งนะคะ9 10พอ10นี้แล้วใช่ไหมอ่ะหางคิ้วค่ะดึงขึ้นไปเอาดึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอากลางคิ้วไป10ครั้ง เดี๋ยวแม่แหม่มทำแบบว่าล่นเวลาให้ดูนะ เอาหัวคิ้วเอาไป10ครั้งแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็ทำแบบนี้ นวดคิ้วตรงนี้นิดนึง ทำแบบนี้ค่ะเหมือนกัน2ข้างข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลย อุ้ยเพื่อนๆเห็นไหมหน้าเหมือนแบบเห็นปะ ข้างนี้คือแบบหน้ายกขึ้นนิดนึงแล้วอะเสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าทำข้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปทำยังไงอ่ะกรอบหน้า เนี่ยหนึ่งอ่ะนี่ค่ะ ช่วยกรอบหน้าแล้วก็เบนน้ำเหลืองอันนี้คือท่อน้ำเหลืองเนี่ย ทำไป10ครั้งทำแบบนี้กรอบหน้าจะชัดขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะทำแบบนี้ไปอ่ะ10ครั้งอ่ะข้างนี้ ข้างนี้10ครั้งข้างนี้10ครั้ง อ่ะแล้วก็รีด อันนี้ต้องทำใต้คางนิดนึง ลบเหนียงก่อนลบเหนียงก่อน อ่ะแล้วก็ที่คอทำแบบนี้ไล่ลงมา ไล่น้ำเหลืองลงมาอ่ะทำไป10ครั้งอ่ะทำไป ทำไป10ครั้งทำไป10ครั้ง เนี่ยค่ะทำแบบนี้โอเค ทำแบบนี้นะคะถ้าทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเสร็จสับทำอะไรทาครีม ครีมกันแดดครีมกันแดดเวลาทานะคะปริมาณก็คือต้อง2ข้อนะคะแต่ว่าแบ่งทา2ครั้งทาครั้งแรก1ข้อโดยการวน วนเป็นก้นหอยทาวนเป็นก้นหอยค่ะวนวน ครีมถึงจะซึมเข้าผิวหน้าดีนะคะไม่ใช่ทาปื๊ดปื๊ดแบบนี้ไม่ใช่นะคะครั้งที่2ก็อีก1ข้อ ทาวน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 ครีมกันแดดต้องทาก่อนออกแดด20นาทีแล้วก็จะช่วยป้องกันแดดได้อยู่ที่แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นไม่ใช่ทาเช้าเย็นเย็นแค่ครั้งเดียวไม่ใช่นะต้องทาเพิ่ม 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเพื่อนๆต้องทาเพิ่มค่ะนะเสร็จแล้ว วิธีทาลิปสติก วิธีทาลิปมันที่ถูกต้องสำหรับเพื่อนที่สีปากคล้ำร่องปากลึกปากแห้งวิธีทาลิปมันที่ถูกต้องก็คือ ทาช้าๆและทาเป็นแนวตรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยทาอย่างเงี้ย เพราะอะไรถึงต้องทาแนวตรง เพราะว่าถ้าทาแบบนี้ครีมจะเข้าไปในปากของเราอะตามร่อง มากกว่า ถ้าทาอย่างนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย เขาจะไม่เข้าไปถึงข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทาแบบนี้ แม่แหม่มดูมาจากรายการสุขภาพของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาแนะนำมา ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้แค่2อาทิตย์เท่านั้น สีผิวปากจะสว่างขึ้น ปากจะชุ่มชื้นขึ้นค่ะ 1วันทา4ครั้งนะคะ ไปเฉลี่ยเวลาเอา 1วันทา4ครั้ง นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้เองเห็นไหม อันนี้คือ แม่แหม่มหน้าสดนะคะ แล้วทาครีมอย่างเดียวล้างหน้าให้ถูกวิธีเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าอะแม่แหม่มไปใช้ ครีมกันแดดที่มันผสมเบสนิดหน่อยโหมันจะเนียนขนาดไหนเนาะถ้าไปตบแป้งอีกมันคงจะแบบโหเนียนๆเด้งๆเลยเนาะแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะเป่าผมแล้วก็นอนแล้วนะคะ คลิปนี้แม่แหม่มบอกหมดแล้วนะ ตั้งแต่ล้างหน้าให้ถูกวิธีนะคะ การกัวซาหน้าแล้วก็การทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็การทาลิปมันให้ถูกต้องนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถแชร์ได้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็แชร์ได้เลยค่ะ นั้นแม่แหม่มไปแล้วนะคะ ลองทำดูนะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ